วันนี้นะครับนะก็เรียกได้ว่าเมื่อวานมีแท่งกลับตัวมาเนาะแต่ว่าตอนนี้ปิดมาเป็นแดงแล้วโอ้โหก็เรียกว่าลงหลุดแล้วกันเนาะคือตอนแรกที่มองไว้อยากให้รับตรงที่แนวเนี่ยสองหกแปดร้อยและสองหกห้าร้อยถ้ารับอยู่ตรงนี้น่าสนใจอยู่นะในส่วน BTC นะเนี่ยโซนเนี่ย ก็เนี่ยเหมือนจะรับอยู่แต่สุดท้ายขึ้นไป test อีกรอบหนึ่งก็ตกลงมานะอืม อืมก็ตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ค่อยไว้วางใจสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะลองวัด Fibo แป๊บหนึ่งว่าแนวย่อมันจะหลุดหลุดมาหรือยังเนาะ โอเคครับวัดแนว Fibo ตอนนี้ก็ถือได้ว่าลงมาที่บริเวณโซน ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แล้วนะครับเนาะก็ใกล้เคียงกับอ่าเส้นแดงนี้ก็เป็น support ที่หนึ่งนะครับนะอ่าในส่วนของ pivot นะครับนะก็ตอนนี้ อืมสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้เรามองไปที่แนว retest อีกสักครั้งหนึ่งเนาะเพราะตอนนี้จะวิ่งเป็นเส้นเส้น channel ตรงนี้นะครับนะ เส้น channel กดลงตอนนี้ก็เรียกได้ว่ากำลังจะทำการ retest แล้วกัน ก็แนว retest จะให้ตรงเส้นสีชมพูนะครับ ซึ่งเป็นแนวเดิมนะ ที่มันเคยวิ่ง นะครับปิดตรง นี่ครับเป็นแนวที่เคยตีไว้นะครับเนาะเป็นกรอบของ กรอบของแนวเดิมนะฮะที่อยู่ข้างบนเนาะ อ่า ก็ตอนนี้อาจจะมองได้ว่าตรงนี้เป็นโซน retest โซน retest คือตรงนี้นะครับนะอ่าจะอยู่ที่ประมาณบริเวณ สองหมื่นหกพันหกร้อย ไปจนถึง สองหมื่นหกพันหกร้อย เจ็ดร้อย นะประมาณนี้นะ สองหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับอ่าจนถึง สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ ล้านตรงนี้นะครับเป็นโซนที่ขึ้นไปมีโอกาส retest แล้วก็ถ้าไม่ผ่านก็น่าจะไหลลงต่อนะในส่วน BTC อ่า ก็เสียดายนะครับนะอุตส่าห์กลับขึ้นมาแล้วสุดท้ายเนี่ยมันมันขึ้นไปยืนเหนือก้อนนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยทุกคนเห็นไหมมันขึ้นมา test แค่ตรงปลายแล้วก็ร่วงเลย ตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นมา retest ก็มีสองแนวแล้วกันให้ retest ก็คือแนว สองหมื่นหกพันหกร้อย และ สองหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับนะเออตอนนี้ BTC ถ้าไม่ได้ก็ไหลลงต่อนะฮะอ่า สาย short ก็อย่างที่ว่านะครับรอหลุด สองหมื่นหกพันห้าร้อย ก็ไปต่อนะจากเมื่อวานนะครับอ่าส่วนสาย long เมื่อวานบอกว่ารอยืนเหนือ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย แล้วค่อย run run ต่อเนาะแต่สุดท้ายไปไม่ได้นะฮะอืม โอเคเรามามาดูที่ Ethereum นะครับ Ethereum ก็เช่นกันนะครับ ย่อลงมาลึกพอสมควรเนาะอ่า ก็ไม่สามารถยืนได้แล้วก็ทำ low ด้วยนะ ไม่ได้ทำ high สูงกว่าก้อนนี้ด้วยนะโอ้โหก็เรียกว่าไหลลงมานะครับเนาะ ก็ดูจากสี่ชั่วโมงแล้ว มีโอกาสที่จะไหลลงต่อนะครับเนาะอืมเพราะว่าปิดต่ำแล้วอันนี้ retest เรียบร้อย มีโอกาสที่จะทะลุลงต่อด้วยซ้ำนะครับในส่วนของ Ethereum เนาะอืม ตอนนี้ไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าตอนนี้เกิด time frame day เกิดแซนด์วิชด้วยนะครับนะแซนด์วิชในรูปแบบขาลงนะอ่าจะเป็นแดงแดงเขียวแล้วก็แดงอีกอีกแท่งหนึ่งนะครับเนาะเออก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใน time frame day มีโอกาสที่จะลงมา test ที่โซนบริเวณพันเจ็ดนะครับในส่วน Ethereum นะครับเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก็ฝากกลุ่มไว้ด้วยนะครับนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็ตอนนี้เป็น partner กับทาง Bybit Exchange ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทาง Bitget จะได้รับส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เทรด future นะครับเนาะแล้วก็ได้โบนัสเทรดด้วยนะฮะยังไงก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับรายละเอียดจะไว้ในกลุ่มนะครับนะต้อง add กลุ่มเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวถ้าจะ สมัครผ่านลิงก์แอดมินก็รายละเอียดอยู่ในกลุ่มนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ